ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ด ยี่ห้อ Korg นะครับ รุ่น Triton นะครับ ขนาด 61 คีย์นะครับ Korg Triton นะครับเนาะ สภาพก็เป็นสภาพใช้งานนะครับ เป็นเครื่องบ้านเรานะครับวันนี้หน้าจออยู่มันอยู่ข้างนอกครับจะดูยากหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจออยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่องไปข้างในให้ดูอยู่นะครับ มีสาย AC ไปให้นะครับ ส่วนตัวผมลองเล่นดูเนี่ยเสียง M1 เปียโนนะครับ เสียงออร์แกนเพราะมากครับ คิดว่ารุ่นนี้น่าจะเหมาะกับ คนที่ชอบเพลงสากลนะครับ แบบเพลงสากลจ๋าๆเลยอย่าง Blue Jazz Rock พวกนี้ครับ จะเหมาะมากนะครับ เสียงออร์แกนจะเหมาะไปแนวนั้นนะครับ เสียงหนาๆนะครับรุ่นนี้ รายการนี้ไม่ได้ส่งนะครับ ผมตัวเครื่องเนี่ยอยู่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ ก็ท่านสามารถมารับเครื่องเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องไปข้างในนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน้าจอชัดๆนะครับ อันนี้เป็นสภาพหน้าจอนะครับ ต้องมาถ่ายข้างในนะครับ เพราะว่าข้างนอกมันมืดมันจะมองยากนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองปิดเปิดเครื่องใหม่ให้ดูนะครับ ปิดเครื่องเปิดเครื่องครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ